สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้นะครับ เกษตรพากินนะครับ แต่มาในลุคใหม่นะ เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผม เปลี่ยนบรรยากาศ มาเซานาเขาเจ้านะครับผม หาเซานานะครับ ตอนนี้ราคาข้าวมันกำลังขึ้นเนาะนะครับ แล้วก็มีโอกาสนะครับ จะมาหาเซานาเฮ็ดนานะครับ ก็เลยมาเมืองทำเลนะครับ ท้องทุ่งนานะครับ เอาบรรยากาศมาให้มาฝากพี่เพื่อนนะครับ ข้าวกำลังงามเลย นาที่เซาไว้นะครับ จะเฮ็ดนานะครับผม เฮ็ดไม้ไปนำ เลี้ยงควายไปนำ ทำนาไปนำนะครับผม มื้อนี้มีเมนูดีๆนะครับผม มีเมนูดีๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องนะครับ FC ลุงเกษตรนะครับผม ตัวใหญ่เลยเห็นไหม บ่ครับ ไปใส่เบ็ด ได้เบ็ด ได้ปลาไหลมานะครับ ได้สองตัว ฝากพี่ฝากน้องเนาะ จักหน่อยนะครับผม คักแต่ไหน เดี๋ยววางกัน ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮงครับ นี่ เราจะมีแนวแก้คาวนำนะครับ เนี่ย สไตล์ลุงเกษตรเนาะ มีไม้ด่างนะครับ เดี๋ยวจะไปส่งไม้ด่างให้พี่น้องนำนะครับผม พิษนาค แล้วก็มีอาโบนำนะครับ อาโบด้านนี้นะครับ มาเมืองไฮ่เมืองนาแล้วก็สิไปส่งต้นไม้เขาเจ้านำนะครับผม ไปกินกัน แก้คาวนะครับ มาพี่เพื่อนมานะครับผม แก้คาว แก้คาว มา แซ่บๆครับบัดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ นั่งกินแล้วก็สิแซ่บ มา ปลาไหลเป็นตัว แซ่บๆครับ กินยังไง อยู่ยังไง ปลาไหลเป็นตัว สูตรลุงเกษตรเลย ก้างบ่ต้อง เนื้อหวาน อาจจะมุมกล้อง อาจจะบ่ค่อยดีนะครับเนาะ หาอยู่หากินคนเดียวครับ บ่ต้องมีหมู่ก็ได้ มีหมู่ก็มีเพื่อนนะครับ สนุกโซเชียลก็พอ ตรงไฮ่ตรงนาคนเดียว หาได้อยู่ได้กินนะครับผม ใส่เบ็ดใส่ก้างเลย เรียกว่าผู้หญิงกินหางปลาไหลมันค่อยดี เวลาออกลูกออกหยังมันสิง่าย โบราณ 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 ก็จะได้บอกไว้เนาะ แซ่บครับ มาเลยครับ กินเพื่อหมานำเนาะ เนื้อมันจะออกหวานๆ นะครับผม ไผยังบ่เคยลอง ลองมึง มันแซ่บอีหลี นี่ เฮากินไปเลยนะครับผม เฮากินคนเดียวเนาะ คือว่าน่ะ นี่ แซ่บ เนี่ย ไปใส่เบ็ดมาได้สองตัว ผมไม่กลับมาฝาก ข้าวบ่ต้องกินเลย เพราะว่าปลาไหลสองตัวก็อิ่มแล้ว กินหน่อย หัวก็มีนะครับ ต้นข่า พริก นี่แบบนี้นะครับ แซ่บขนาด มุมบ่ทันได้ เกษตรพากินนะครับ ลงทุ่งไฮ่ทุ่งนา เช้ากินอาหารป่า เอาไป ปลาไหลนามันแซ่บตัว เนื้อหวาน เนื้อหวาน บรรยากาศในจังหวัดชัยนาทนะครับ พี่เพื่อน ยังมีหม่องทำมาหากิน คันแม่นข้าวกะ ข้าวเฮ็ดได้ 3 ปี เอ้ย ปีหนึ่ง ปีละสามเทื่อนะครับ คันเฮาเซานาเขาเจ้ากะ ข้าวละ 3,000 3,500 นะครับ ต่อข้าวหนึ่งนะ เกี่ยวกะจ่าย 3,500 พอเกี่ยวเสร็จนะครับ ได้ผลผลิตมา เฮาก็จ่ายกับเขาเจ้าดอก โอเคนะครับผม คลิปนี้ แซ่บๆ เปลี่ยนบรรยากาศเดี๋ยวเนาะ ถ่ายแต่ต้นไม้ละ แล้วคลิปหน้าพามากินซอยจุ๊ พาพี่พาน้องมา เอาบรรยากาศซอยจุ๊ หนุ่มเกษตรก็กินเป็นกันเด้อพี่น้องเอ้ย อีสานเนาะ ต้มเป็ด ต้มปลาไหล แนะนำใส่โหระพานำ ส่วนหัวของ แซ่บแซ่บพี่น้อง กั้ง พริก ข่า ต้มเป็นนะ มันจะบ่คาว คันบ่ได้ต้มเป็นนะครับ ต้มเป็ด ต้มปลาไหล ต้องต้มให้เป็น เครื่องให้ถึง ใส่แนวแก้คาวเข้าไป เป๊กหนึ่ง มันเหงื่อออก เหงื่อออกแล้วก็กินข้าวแซ่บ อ่ะ ไว้ส่ำนี้เนาะ หมดแล้ว เบิ่งแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ เม้นมาแน่ว่า หนุ่มเกษตรพากินนำท่งนำท่าอีกบ่ เมนูหยัง พิมพ์คอมเมนต์มา บอกหนุ่มเกษตร จะพามากิน เบิ่งแล้วจะได้เจริญอาหารกัน กินข้าวท่งไฮ่ท่งนา เอาไม้มาเมืองนำ แล้วก็เตรียมส่งไม้ให้ลูกค้านำ หมดไอ้แสดครับพี่น้อง คักจะจื้อบัน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ติดตามผมนำ สวัสดีครับ